เส้นทางที่เราจะไปวังน้ำเขียวนะครับ ดูโห จอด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  ฮะ
ได้ภาพงามปะ
อย่างนี้เลยครับสวัสดีครับ จะไปใส่กันต่อ
ไปเฮือนให้แหละ
อ๋อ
หลักพาหมู่มากินเขาอยู่เฮือนนึแล้วพวกเราจะไปต่อวังน้ำเขียวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีรถผมมันมีปัญหานะ เดี๋ยวผมจะไป เอ่อน้ำมันมันรั่วเดี๋ยวผมขอไปทำรถก่อนกินกันก่อนเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่วังน้ำเขียวทีเดียวเลย
อือฮะ
เดี๋ยวเจอกันครับ
เจ้าเจ้าเออั
คร บ
คุณเจ้า
นะครับ วันนี้เราจะไปไหนครับผู้เล็ก
วันนี้จะไปที่วังน้ำเขียวครับ
วังน้ำเขียว ชื่อคล้ายๆกับแถวบ้านเราเลยนะ
บ้านเราครับผม
อยากรู้ว่าวังน้ำเขียวสวยขนาดไหน ตามคุณเล็กไปเลยครับไป
ไปดูกันครับ ครับผม
ก่อนที่จะออกเดินทางสู่วังน้ำเขียวนะครับ ผมก็เอาเจ้าทุเรียนเข้าไปเช็คอาการผลก็คือซีลยางเพลาขับรั่วนะครับ แก้ไขโดยการเติมน้ำมันหล่อเลี้ยงไปก่อนครับ ต้องเอากลับไปซ่อมที่เมืองไทย ตรงนี้เป็นเส้นที่เราจะไปวังน้ำเขียวนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลย มีหมอกข้างบน สวยจริงๆ ไปครับ ไปดูวังน้ำเขียวกันว่ามันจะฟินขนาดไหน เส้นทางที่เราจะไปวังน้ำเขียวนะครับ ดูโห สวยสวยสวย ดูครับทุ่งนาทุ่งหญ้า แล้วก็มี แม่น้ำไหลผ่าน โอ้น้ำไหลแรงเลยนะฮะ บรรยากาศสุดยอด อากาศก็ดีมากๆเลยนะครับ โห สุดปัง ดูบรรยากาศที่อยู่ข้างหน้าเราดีครับ อันนี้ยังไม่ถึงวังน้ำเขียวนะ แต่ว่าโหดูดูดู หมอกโลมไหลบนยอดภูเขา แล้วก็เสียงน้ำไหลจากลำธารที่อยู่ด้านข้างเราเนี่ย โหบรรยากาศมันได้จริงๆ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวตรงนี้นะครับ เลี้ยวตรงสะพาน หลังจากที่ผ่านสะพานมานะครับ เราก็จะเจอวิวที่อยู่เบื้องหน้าเรา โคตรอลังการเลย สุดยอด อากาศก็ดีด้วย ดูฮะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โห เส้นทางที่จะไปล่องแจ้งนะฮะ แต่ว่าเราไปวังน้ำเขียวก็จะขนาบข้างกันไป มองดูข้างหน้าเราไหมฮะ ตรงที่มีหมอกโลมไล้อยู่ข้างบนนั่นคือภูเบี้ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดให้ขึ้น เราก็เลยได้มาเที่ยวแค่วังน้ำเขียวก่อน เดี๋ยวจะพาไปชมวิววังน้ำเขียวนะครับ แล้วก็จะไปบินโดรนที่นู่น สุดยอดครับ อากาศดีมากๆ ฟินมาก โคตรดีเลย ดู โอ้โห อันนั้นน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาจากไทยเหมือนกันนะฮะที่จอดถ่ายรูปอยู่ ดีจริงดีจริงดีจริง ชัยสมบูรณ์นะครับต้องมาต้องมาต้องมา ผมแนะนำเลย ที่เที่ยวตรงนี้ถือว่าว้าวมาก สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ ดูเส้นทางนี่ครับ สุดยอด โคตร ว้าวเลย โว้ ชัยสมบูรณ์ go to วังน้ำเขียว งามหลายงามหลายบรรยากาศดีมาก สุด ดูฮะโอ้ย เนี่ยแค่แค่ตรงนี้ก็สุดยอดแล้วนะฮะ โอ้ยบรรยากาศดีจริงๆ มีถนน เลียบ ลำธารอย่างเงี้ย แล้วก็บรรยากาศ เย็นๆน่าจะประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง องศาเลยนะครับตอนนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปปากสั่นไปเลยนะฮะ สวยจริงๆ ดูหมอกที่อยู่ข้างบนเขานะครับแล้วก็แม่น้ำ ตัดกับสีเขียว น้ำไม่ต้องใสก็ได้ครับเป็นน้ำสีน้ำตาลอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนเนี่ยถ้าน้ำเขียวๆเนี่ยจะ ลงตัวมากๆเลยแต่นี่ก็สุดยอดแล้วครับ ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงจุดชมวิวหรือว่าจุดที่พักวังน้ำเขียวเลย เราเห็นบรรยากาศดีๆอย่างนี้ก็จอดครับไม่รีบเนาะครูเล็กเนาะ
ไม่รีบครับไม่รีบครับ
โอ้โหดู
มาเพื่อ slow life อยู่แล้วครับ
ดูดูการแต่งตัวก็รู้ครับวันนี้ครับมีพี่หมัดคนเดียวที่จัดเต็มครับวันนี้
หนาว
หนาวไม่มีไม่มีเสื้อแขนยาวมามันหนาวจริงๆนะครับ
หนาวค่ะไม่ไหว
น่าจะประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง องศานะ
ใช่ครับ
หนาวจริงครับอากาศเย็นจริงตรงเนี้ย ดูครับเมืองที่เรามานู่นตรงนู้นนะครับที่เราขี่กันเข้ามา
เย็น
โหจริงๆต้องมาเลยนะผมแนะนำเลยเมืองนี้ต้องมาต้องมา
ต้องมา
slow life แล้วก็อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยผมก็ไปเที่ยวที่ภาคเหนือเยอะผมว่าที่นี่มันดิบกว่า
ดีกว่า
ดิบกว่าแล้วก็ได้อารมณ์
อ่า
ดีดีดีกว่านะที่เหนือก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ว่าที่นี่โห ทั้งประชาชนทั้งคนในพื้นที่เนาะ
อ่า
มันมันเขาแบบยัง fresh ยัง fresh อยู่เลย
อ่า
ครับ
เขายังท้องถิ่นท้องถิ่นดี
ยังท้องถิ่นจริงๆ
อ่า
ต้องมานะ ที่ชัยสมบูรณ์
ใช่สมบูรณ์ครับ
นะ ที่เราจะไปนี่ก็วังน้ำเขียวห่างออกจากตัวเมืองชัยสมบูรณ์ประมาณสิบกิโล
อ่า
ไม่ไกลเลยเดินมาก็ได้ถ้าไม่เหนื่อย
ใช่
<laughs>
นักนักวิ่งต้องวิ่งจะวิ่งมาอ่า
เออใช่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 คนที่ นักวิ่งหรือว่าพวกที่เดินเทรลนะ
อ่าครับ
สบายเลยครับเส้นนี้ผมว่า โอโซนเต็มปอดไปครับเดี๋ยว กันเลยนะครับ โอ้โห มีแม่น้ำไหลผ่านแล้วกับถนนหนทางอย่างนี้เนี่ย ดูฮะ โอ้โห โอ้โหฟังเสียงน้ำดีครับโอ้โห สุดปัง แล้วก็ไม่มีใครเลยนะฮะมีแต่พวกเราสองคนเลยสองคันเลยที่มากัน ดูบรรยากาศบนยอดเขาดูด้วยตาเปล่านี่สวยมากๆเลยนะครับตรงเนี้ย นี่ถ่ายวิดีโอก็จะเห็นแบบอีก feel หนึ่ง แหมแจ๋ว เนี่ยฮะสวยจริง ดูวิวภูเขา คือไม่รู้จะถ่ายมุมไหนครับคือมุมไหนก็สวยไปหมด ขวาก็สวยซ้ายก็สวย แม่น้ำก็ดึงดูดสายตาภูเขาก็ดึงดูดสายตา โห คือวิวมันได้หมดนะครับข้างหน้าเราเนี่ยเป็นภูเบี้ยนะครับตรงที่สูงสูงเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในลาว ภูเบี้ยภูเบี้ยแต่ว่าวังน้ำเขียวเนี่ยผมว่าอลังสุดแล้ว ดูดิครับ สุดยอดเลยอ่ะ ถ้ำนะครับแล้วก็ มี ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมถ้ำได้ตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือถ้ำอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนขากลับเนี้ยอาจจะแวะเข้าไปดูครับเพราะว่าเราต้องขับฝั่งโน้น ที่นี่เขาทำดีนะ คือแบบแยกเลนเลยถ้าเราขับมาอีกเอ่อฝั่งขวาก็คือมาขับของแม่น้ำฝั่งนี้แล้วอีกด้านหนึ่งก็คือนู่นนะฮะ โอ้ ดีมาก ไปครับคุณเล็กเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ดูบรรยากาศครับ ตอนเก้าโมงจะสิบโมง ยังเหมือนแค่หกโมงเช้าอยู่เลยนะครับ นี่คือเส้นที่จะไปล่องแจ้งด้วยแล้วก็จะไปวังน้ำเขียวด้วย เราต้องผ่านสะพานเหล็กสะพานไม้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูวิวมาชมวิวด้วยกันตรงนี้ครับ วิวแม่น้ำสวยจริงๆดูฮะ ตรงนี้ เขาเปิดเป็นที่พักอยู่นะ ก็จะเป็นรีสอร์ท โฮมสเตย์นะครับ นี่ มีโฮมสเตย์เล็กๆมาดูน้ำไหลตรงนี้ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ ว้าวว้าว ว้าวมากๆวิวดีวิวสวยจริงๆระหว่างทางที่มานะครับละอองฝนโปรยลงมาเล็กๆเพราะว่ามันขึ้นเริ่มขึ้นสู่ที่สูงนะครับ ด้านหลังของเราเนี่ยที่เขาเรียกว่าภูเบี้ยนะฮะ สวยจริง ดูฝั่งนี้ครับ ความงดงามของ เมืองไชยสมบูรณ์นะครับ เส้นทางที่จะไปล่องแจ้ง วังน้ำเขียวก็คืออยู่ข้างหน้าเราครับส่วนตรงนั้น เห็นไหมฮะตรง หรือเขาตรงนั้นจะมีภูเขาหินปูนตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวังน้ำเขียว ตรงนั้นเลยที่เราจะไปกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมวิวตรงนั้นกัน แต่ว่าก่อนไปก็เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ไม่อยากให้ปล่อยผ่านเลยเพราะว่า มันสวยจริง อยากแบ่งประสบการณ์การชมนะครับว่าเส้นทางที่เรามาตรงนี้ มันสุดยอดขนาดไหน สวยสวยสวย เพราะว่าเป็นภูเขาหินปูนซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ แล้วก็ถนนขับเลียบกับแม่น้ำทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ใน โลก ยุคดึกดำบรรพ์ วังน้ำเขียวนะครับ ตรงนี้ วิวดีมากๆเลยนะครับ และยิ่งผมมาตอนที่ฝนยังกำลังลงเม็ดหน่อยๆด้วยนะครับ อากาศดีมากๆ ดูฮะ โอ้โห สุดจริงๆครับ กับบรรยากาศณตรงนี้นะ เก็บภาพบรรยากาศดีๆที่ฝั่งริมถนนเสร็จเรียบร้อย ผมก็ต้องเดินทางข้ามไปยัง ที่นั่งพักหรือว่านั่งชิลชมบรรยากาศฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าอาจารย์เล็กกับอาจารย์มัดเนี่ย ได้เดินข้ามสะพานไม้ไผ่ตรงนี้ไปก่อนแล้ว ที่นี่มีสะพานข้ามแม่น้ำชั่วคราวนะครับทำจากไม้ไผ่เป็นลำเลยนะฮะก็ดูได้อารมณ์แล้วก็หวาดเสียวไปพร้อมๆกัน ไปก่อนเลยไปก่อนเลยครับ การเดินทางข้ามสะพานไม้ที่วังน้ำเขียวนะครับ ก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องมาลองแบบหนึ่งโทษเลยให้ผมไปก่อนเลย ครับโทษครับ ครับแล้วว่าครับ ครับไป
ไทยไหม
คนไทยครับ
อ๋อ
ฝนแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้ครับ ใจมันอยากเที่ยวหนักแค่ไหนเราก็ไป ดูฮะภูเบี้ย เออแต่คล้ายๆกับกาสีเหมือนกันเนาะ ตรงที่มีดินสไลด์ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็มีหมอกลมไร้อย่างนั้นอ่ะโอ้ feel feel ได้ที่นี่มีแม่น้ำสองสายนะฮะมาประจบกันตรงนี้พอดีตรงที่เขา ทำเป็นห้างร้าน ตรงนี้มีที่ กางเต็นท์ ด้วยนะ ใครที่เอาเต็นท์มานอนก็สามารถที่จะมากางตรงนี้ได้ ดูฮะ วิวมันได้จริง บรรยากาศดีมากๆกับภูเขาหินอย่างนี้ โอ้ สวยสวยสวย พอมาถึงนะครับก็จะมีร้านอาหาร ให้เราได้นั่ง เลือกชิมเลือกกินกันครับว่ามีอะไรกินบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับสบายดี มีอย่างกินครับ โอ้มีต้มซุปเปอร์ด้วยนะฮะแต่ว่ายังไม่เปื่อย เนาะยังกินไม่ได้
มีปิ้งเอ็มหูหมูปิ้ง
มี
มีตำมีขนม
โอเค เอาส้มตำก่อนเลย สั่งได้เลยบ่ไอ้เอ้ย
ได้
สั่งเลยบ่
มีตำข้าวปุ้นข้าวเปียกมะฮุ่งมีเอาไว้
เอา เอ้ยเพื่อนยังไม่ได้สั่งแน่นอนเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยกับไอ้เพื่อนยังไม่ได้สั่งแน่นอน
น้องยังบ่ได้สั่งเลย
ที่มานะ ยังไม่ได้สั่งบ่โอเคเดี๋ยวผมสั่งเลย แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยบรรยากาศดีไอ้น้อยนอนรับดีขนาดเนาะ อันนี้เนื้ออย่างเลย
อันนี้เป็นซีนแบะ
หัว แบ้อ๋อนี่เป็นเป็นอาหาร ที่นี่นะฮะแบ้เนื้อแบ้ แพะ แกะ เพิ่มอีกไม้หนึ่งนะครับเป็นหกไม้เด้อ นี่ฮะครูเล็กได้ที่เรียบร้อย
สุดยอดครับ
บรรยากาศแบบไม่ต้องทำอะไรคือมานอนฟังเสียงน้ำไหลแล้วก็ฟังเสียงฝนแล้วก็นี่นะครับที่ขาดไม่ได้ มาเมืองลาว ก็ต้องนี่ เบยลาวอ่าพร้อมแล้วตามจอก ปง
ไอ
นัวก่อนเลย นี่กับแก้มมา
อ่า
น้ำเปล่าเดี๋ยว หูหมูอะไรมาทีหลังครับ <laughs>
สุดยอดครับ
สุดยอดนะไม่ได้ขาดไม่ได้โอ้ ดูส้มตำอร่อยไหมครับพี่นัท อย่างนี้เลย
สุดยอดค่ะ
วิวเหรอครับ วิวเป็นไง
วิวก็ เต็มสุดยอดค่ะ เต็มสิบให้สิบ
โอ้ไปแล้วหายแล้ว
เออ ไม่หัก
ไม่หักค่ะ
อ่าเต็มสิบ
เพราะว่ามายาก
มา <laughs> สวยสวยด้วยสวยด้วยนะดูอาจารย์เล็กโง่นี่อันนี้ขาดไม่ได้เลยอาจารย์บอก
เอ๊ะเออเขาเรียกว่า
ถ้าขาดตัวนี้ให้เก้าแต่
น้ำน้ำมันเครื่องของการเดินทางครับนะ
<laughs>
<laughs> น้ำมันเครื่องขาดไม่ได้นะฮะน้ำมันเครื่องสำคัญ
เออขาดไม่ได้ขาดไม่ได้น้ำมันเครื่องแห้งก็ไม่ได้แต่เครื่องร้อน เนี่ยครับกับบรรยากาศตรงนี้เลย โอ้ยวังน้ำเขียว รถจอดฝั่งโน้นนะครับ เราก็จะ เป็นไงครับอาจารย์เล็ก
คือกันอยู่อยู่ถาก็กินผักเป็น
สุดยอดเลยเนาะ
อ่า